ทีนี้ก็อยากจะ พูดคุย พูดจาทำความเข้าใจ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งถ้าจะพูดถึง ความ ให้ความสำคัญที่เรา ที่เป็นกรณีพิเศษไอเนี่ยให้มาก แต่ถ้าจะเทียบกันแล้วมันก็ไม่ยิ่งหย่องไปกว่ากันแหละแต่ว่าไอ้นี่มันกลายเป็นว่ามันอาจจะเป็นกิจกรรมอันที่เกี่ยวเนื่อง แม้จะไม่โดยตรง กันกับเนื้อที่ไม่โดยตรงหมายถึงมันไม่โดยตรงกับเนื้อหาสาระของอาคาร แต่ว่ามันไปเกี่ยวเรื่องกับที่มาของอาคาร สาระของอาคารเป็นอาคารที่ใช้ในพิธีกรรมใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นอาคารที่มันใช้ในการบูชาหรืออาคารที่มันใช้เป็นไปเพื่อ บุญกุศลในการเจริญภาวนาทำบุญสุนทรทานหรือการบูชา อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้ชั้นไอ้ที่จะพูดต่อไปนี้มันเป็นโครงงานในระยะที่4ใช่ไหมฮะก็คืองาน ซึ่งแต่เดิมไม่มีส่วนนี้ แต่เดิมก็คือแต่เดิมเมื่อครั้งมีการออกแบบไม่ได้คิดถึงส่วนนี้เลย จนกระทั่งว่า พอทำโครงสร้างไปก็เห็นพื้นที่ ใช่ไหมพื้นที่อันเป็นองค์ประกอบสถาปัตย์องค์ประกอบทางโครงสร้างองค์ประกอบสถาปัตยกรรมซึ่งมันจะต้องยก สูงขึ้นไปเป็นฐานความจริงอ่ะมันก็เห็นตั้งแต่ตอนออกแบบแล้วมันเป็นธรรมดาอยู่เองเพราะว่าไอ้ส่วนฐานอาคารมันก็เหมือนกับเดี่ยวช่องถุนน่ะมันก่อลวดบัวฐานเข้าไปเพราะนี้ฐานสูงเท่าไหร่ใต้ถุนก็จะสูงเท่านั้น ใช่ไหมฮะบวกกันกับระยะ layer ต่างๆที่มันเป็นเหตุผลของโครงสร้างที่มันต้องขุดลึกลงไปอีกมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ ที่มันมีพื้นที่ขนาดพื้นที่หมายถึงว่า พื้นที่ที่มันเป็นเหตุผลต่อเนื่องขึ้นไปจากอาคารปกติคือชั้นที่เป็นอุโบสถอ่ะ มันก็กว้างใหญ่สเปซมันก็สูงมากพอสมควรอย่างน้อยๆก็ กี่เมตร6 เมตร8 เมตรรวมเข้าไปจากฐานหรือจากไอ้ส่วนที่เป็นลานทักษิณลานทักษิณมันก็สูงจากระดับ00ที่กระไดเนี่ย1.50 เมตรแล้วไงแล้วก็บวกระยะฐาน อุโบสถอีกซึ่งตรงนี้มันก็กลายเป็นช่องว่างซึ่งถ้าตัด section จะเห็นว่าไอ้ space ที่มันสูงลึกขึ้นไปอ่ะก็มันเป็น2ระดับระดับหนึ่งก็คือตรงใต้ตรงตัวอุโบสถอ่ะมันจะลึกขึ้นไปจนกระทั่งถึงไอ้ฟลอร์ชั้นบนอ่ะมันก็กลายเป็นเพดานชั้นล่างแต่อีกส่วนก็คือว่า แคบเตี้ยลงมาก็คือส่วนที่มันเป็นลานทักษิณ มันก็กลายเป็นสอง จังหวะของช่องว่างตาม ตัว งานสถาปัตยกรรมที่ออกแบบไว้ระบบโครงสร้างก็เลยเป็นไปตามนั้น ก็เกิดการเสียดายพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมา ความเสียดายเนี่ย จริงๆก็มีการพูดกันมากนะ จริงๆผมไม่เสียดาย ทีแรกกันนะฮะเพราะผมถือว่ามันไม่คุ้มกับการลงทุนเพราะจริงๆตัวอาคารขนาดนี้พิเศษขนาดนี้การลงทุนมันสูงอยู่แล้ว ถ้าเราจะไปห่วงหน้าพะวงหลังมาเสียดายพื้นที่ตรงนี้มันจะยิ่งเป็นไปได้ยากว่ามันทุนมันจะสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมแล้วเราจะลงทุนไหวเหรอเพราะการจุดตั้งต้นน่ะจริงๆผมมั่นคงอยู่กับจุดตั้งต้นมากเหลือเกินนะว่าเราจะทำอาคารที่มี ที่ตามความต้องการอย่างเงี้ยก็หน้าตาที่มัน ใช้เส้นอ่อนโค้งรูปทรงอ่อนโค้งไปทั้งหลังนี่ผมว่ามันก็พอแล้วนะ กับความที่ว่าเรา ประเด็นทางด้าน ความต้องการที่จะต้องได้รูปทรงอาคารอย่างนี้แล้วพื้นที่ใช้สอยข้างบนมันก็สมประโยชน์แล้วแต่นี่จะมาทำใต้ถุนอาคารให้มันเป็นส่วนใช้สอยอีกมันเป็นการลงทุนที่มากเราเสียดายว่าเงินจะมาลงตรงนี้ต้องแบ่งมา แล้วก็ตรงนั้นก็ มันต้องใช้อีกเยอะ เนี่ยก็ละล้าละลังอยู่นี้แต่ว่าสุดท้ายก็สรุป ว่าถ้าเกิดเสียดายขึ้นมาจริงๆก็เอาก็ได้เพราะนั้นการปรับปรุงหรือรีโนเวทอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ระยะแรกเลยนะ อย่างน้อยๆก็มีการตัดโครงสร้างบางตัวนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำอยู่ภายใต้ความเป็นไปได้แหละโดยวิศวกรใหญ่เขาก็รับรู้อยู่ <coughs> อาจารย์สุริยานี่ก็ดูอยู่แล้วแหละก็เห็นว่าเป็นไปได้นั่นแหละ แต่ว่าความที่ว่าไม่ได้เตรียมเอาไว้ไงฮะ ที่จะให้เป็นพื้นที่ใช้สอยนี่แหละที่ว่าเป็นปัญหาประเด็นที่ว่า ไอ้คำว่าเป็นปัญหานี่ก็คือมันไม่ได้อย่างกับที่ว่า ที่มันจะใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดมันมีบางส่วนเพราะเราไม่ได้คิดไว้ก่อน ไม่ได้อยู่ในโครงการออกแบบเลยนะ มันอยู่เพราะว่าพอเห็นที่ว่างตรงนี้ก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมานั่นแหละ เนี่ยแหละคือตรงเนี้ย <coughs> ตอนนั้น แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเราก็ไม่มองว่าเป็นปัญหาแล้วล่ะเราก็มองเป็นเงื่อนไขอันหนึ่ง ใช่ไหมแต่นี้ว่าไอ้การใช้สอยพื้นที่ตรงนี้ทีแรกก็ยังไม่ชัด ใช่ไหม ไอ้ความที่ว่าจะใช้เอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่จัดแสดงต้นแบบเนี่ยมันมีมาอยู่แล้วก็จริงแต่ไม่คิดว่าจะใช้ทั้งหมด ใช่ไหมฮะก็อาจจะแบ่งพื้นที่กันเป็นสองส่วนว่าถ้าเกิดว่า จะเอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่ที่จะ ใช้เป็นที่สอนธรรมะในรูปแบบอะไรก็ตามใจการใช้สื่ออะไรต่างๆแต่สุดท้ายเนี่ย พอพิจารณาอย่างกลับไปกลับมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นว่า หนึ่ง ไอ้กิจกรรมแรกที่จะทำก็จะไม่เต็มที่ อันที่สองกิจกรรมอย่างหลัง ก็จะขัดขวางกับกิจกรรมอย่างหลังคำว่าขัดขวางหมายถึงว่ากิจกรรมมันไม่สอดคล้องกัน ใช่ไหมฮะอันนี้ต้องการความสงบอันนี้มันพลุกพล่าน เพราะมันเป็นที่จัดแสดงอะ อย่างน้อยๆทีแรกไม่ได้คิดไปถึงว่าต้องจัดแสดงในระบบเป็นมิวเซียมอะไรก็ทีแรกนะฮะมันก็ยังเห็นว่าถ้างั้นงานระบบจะทำยังไง โอ้ยการเข้าถึงนู่นนี่นั่นมันก็จะยากไปหมดการผ่านเข้าไปส่วนนั้นมันยิ่งเป็นข้อจำกัดไปหมด พอพิจารณา อย่างนี้แล้ว เห็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันเห็นประโยชน์อันหนึ่งอ่ะซึ่งทำให้เราคิดว่าเราต้องตัดสินใจแล้วก็คือว่าถ้าต่อไปปลายภายภาคหน้าหากอาคารเนี่ยมันมีภาษา ที่มันอันหนึ่งอ่ะที่มันสามารถจะพูดจาหรือว่า ส่งสัญญาณให้คนทั่วไปเห็นว่ามันมีคุณค่าทางความงาม ในเรื่องของงานออกแบบหรือการใช้วัสดุที่มันแปลกตาเนี่ยถ้าเราเชื่อนะมันเป็นสมมติฐานว่านี่ผมพูดเองผมต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นคุยโม้ ใช่ไหมแต่คุณภาพของอาคารมันไม่ได้เกิดเพราะอย่างใดอย่างหนึ่งมันเกิดจากเหตุผลเยอะแยะใช่ไหมฮะแต่นี้ว่าการออกแบบเนี่ยมันเอื้อที่จะทำให้เกิดคุณค่าอย่างนั้นถ้ามันทำได้สำเร็จจริงๆอาคารมันก็จะมีชื่อเสียง ใช่ไหมฮะ มันก็จะหันไปดูว่าเขาทำกันยังไง ทำยังไงทำอย่างไรแล้วใช้อะไรทำตรงนี้เป็นประเด็นคำถาม แล้วเราจะตอบยังไง เพราะฉะนั้นมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์เนี่ย อันเป็นการจัดแสดงต้นแบบหรือที่มาของอาคารนะ จึงเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากมันก็จะกลายเป็นว่าตัวมิวเซียม เองก็จะอธิบายที่มาของตัวอาคาร ซึ่งถึงเวลานั้นมันมีชื่อเสียงไปแล้วตัวอาคารเอง ก็จะเป็นที่มาของการอยากรู้ว่าแล้วเขาทำกันยังไง มันก็กลายเป็นว่ามันสมเหตุผลอันนี้ เพราะนั้นจึงมั่นใจอย่างยิ่งว่าเช่นนั้นเราทำเป็นการ ออกแบบเพื่อจะเตรียมไว้สำหรับโครงการ ใช่ไหมเป็นโปรเจกต์อันหนึ่งเลย เพราะนั้นในระยะที่4เนี่ยมันกลายเป็นโปรเจกต์เฉพาะแล้วถึงจะมีงานสถาปัตยกรรมภายในอยู่ด้วยเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตามใจแต่ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตยกรรมภายในหรือว่างาน interior ก็ตามใจนั่นหมายความว่า เตรียมเอาไว้เพื่อจะให้มันเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาหรือว่าก็คือโครงการ จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานวัดมเหยง แล้วก็วงเล็บไปก็ได้ว่าพิพิธภัณฑ์ที่มา ของอะไรอ่ะมันจะมีคำอะไรที่ดีกว่านี้ไหม ใช่ไหมที่นาของมีที่มาของที่มาผมไม่ชอบคำว่าก่อสร้างไม่รู้เป็นเพราะอะไรที่มาของการออกแบบที่มาของอะไรอ่ะ ใช่ไหมแต่ว่าคำบางคำเราใช้ไม่ได้เพราะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับสถานภาพของบุคคลที่จะใช้คำนั้นผมชอบคำว่าสถาปนา ใช่ไหมเพราะในสำนวนที่เขาใช้กันนะ การสถาปนาพระพุทธรูปสำคัญการสถาปนาตัวอาคารวิหารโบสถ์มันน่าฟัง แต่ถ้ามันใช้ได้มันก็คงจะดีแต่ว่าเราก็ไม่หวังว่าจะใช้ได้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่เหมาะสมก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอ่านถึงขั้นนั้นแต่ว่าไอ้ตรงนี้คือถึงภาษาที่จะใช้เป็นชื่อเนี่ยตอนนี้มันก็ คือว่า ในความมั่นคงตรงนี้แล้วว่าจะต้องเป็นโครงการจัดตั้ง พิพิธภัณฑสถานเนี่ย วัดมเหยงเนี่ยก็คือหมายความว่าตรงนี้เป็นการจั่วหัวไว้ก่อน ใช่ไหมเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มาหรือการออกแบบหรืออะไรก็ตามใจ อาคารหลังนี้ หมายความว่าอย่างนั้นทีนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นอะไรเหรอความคิดความอ่านรูปแบบการกระทำ process ต่างๆเนี่ยมันเป็นที่มาทางนั้นนี่ใช่ไหมฮะ ที่มาของโบสถ์เนี่ยที่มาของตัวอาคารสำคัญเนี่ย มันคืออะไรบ้างอ่ะมันก็คือสองเรื่องคือไอเดียกับการแสดงออกแต่ว่ามันโอ้โห ใช่ไหมฮะ ก็หมดอะรวมหมดอะมันเป็นกระบวนการเป็น process แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวเนื่อง งานที่เกี่ยวเนื่องมันอาจจะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ใน เป็นงานสำเร็จ เป็นชิ้นเป็นอันอยู่ในโบสถ์นะมันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องจากการ research ข้อมูลเนี่ยได้ไหม มันก็เกี่ยวเนื่องหมดเพราะนั้นคำว่าเกี่ยวเนื่องเนี่ยมันครอบคลุมหมดเลย มันไม่ใช่แค่ต้นแบบแล้วงานเอกสารมันใช่ไหมล่ะ งานสเก็ตใช่ไหมการก็เป็นงานเอกสารใช่ไหมสเก็ตแต่ว่าสเก็ตมันมีหลายเทคนิคนี่สเก็ตด้วยบนกระดาษหรือสเก็ตด้วยดินน้ำมันสเก็ตด้วยอะไรสเก็ตด้วยบรอนซ์ก็มีนะเอางานสเก็ตไปหล่อเป็นบรอนซ์ไง มันเห็นที่มาแม้กระทั่งอะไรต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับบทบางทีมันเป็นงานที่ research งานที่มีคุณค่าบางอันนะ มาเพื่อเป็นแนวทางอย่างเช่นงาน ในส่วนของวัดมเหยงเก่างานโบราณสถานน่ะใช่ไหม เราก็ research อะไร research ผัง research รูปทรงอะไรต่างใช่ไหมเพื่อจะให้มันสอดคล้องยกตัวอย่างเช่นเจดีย์ช้างล้อมแล้วก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็พยายามที่จะให้มันสอดต่อเนื่องกันการ research อะไรเพื่อนำมาการสร้างสรรค์ออกแบบเนี่ยมันถือเป็นงานเกี่ยวเนื่องได้หมด ที่เป็นที่มาของตัวอาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เนี่ยมันจึง ถ้าพูด ไปแล้วเนี่ย scope มันเนี่ย จะเอาให้แคบให้ลึกหรือให้กว้างเนี่ยได้หมดเลย เอาลึกก็ได้เอากว้างก็ได้หมายถึงความ ข้อมูลที่จะจัดแสดง เอาถ้าเอากายภาพที่สุดเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นงานพิมพ์ต่างๆงานต้นแบบต่างๆต้นแบบเนี่ยมันทำเท่ามันเอาจากเครื่องลำยองมันทำเท่าจริงด้วยวัสดุปูน แล้วมันก็มี process นั้นอ่ะมันเอามาจัดแสดงได้หมดแล้วต้องกระตามโครงต้องก็อะไรใช่ไหมการขยายหรือการปั้นแล้วก็เอาของจริงที่มันเป็นงานต้นแบบ ที่จะใช้เป็นงานหล่อมันก็ต้องสร้างต้นแบบเท่าจริงขึ้นมานี่ แล้วมันมีจำนวนมากมายก่ายกอง เนี่ยนั่นแค่นั้นก็เนี่ยแค่กายภาพเนี่ย ก็เยอะแยะแล้วน่าเสียดายมากถ้าจะไปโยนทิ้ง หรือว่างานวัสดุ มันแสดง process โดยวัสดุไอ้ไหนเป็นซิลิคอนบอลไอ้ไหนเป็นทองแดง ใช่ไหมไอ้ไหนเป็นปูนอะไรยังไง หรือว่าเป็นกระบวนการบางอย่างว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังยังไง โอ้โห แม้กระทั่งงานจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยมันก็ยังเอาไปแสดงในพิพิธภัณฑ์ได้หรือเพราะว่างานสเก็ตที่เป็นต้นแบบซึ่งเราลงสีจริงๆนะไปทิ้งที่ไหนมันมีค่ามากนะหรือพระพุทธรูปประธานเนี่ย โอ้นี่ไม่ต้องพูดเลย พระสักยมุนีสินธุซึ่งประดิษฐานไปแล้วเนี่ย มันก็มีอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นพลาสเตอร์นะอยู่ที่บ้านผมเนี่ย <laughs> มันก็เอาไปจัดแสดงไงตอนนี้ว่าข้าวของเหล่านี้เมื่อจัดแสดงเนี่ย มันไม่ใช่เอาไปวางแบบห้องเก็บของไง ใช่ไหมมันต้องวางให้มันเกิดคุณค่าทางด้านความรู้สึก ในการที่จะรับรู้ในการที่จะดึงดูดความสนใจยังไงอย่าง lighting อย่างพระพุทธรูปที่มันเป็นประติมากรรมลอยตัวขนาดใหญ่หรือว่างานสเก็ตหรือว่างานต้นแบบอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบสถาปัตย์ที่เป็นงานตกแต่งเนี่ยแต่ละชิ้นนั้นมันมีลักษณะเฉพาะนี่ ว่าเป็นลอยตัวมั่ง เป็น bas เป็น high relief บ้างอะไรต่างเราต้องหาที่จัดแสดงไอ้คำว่าหาที่จัดแสดงเนี่ยคือต้องออกแบบที่จัดแสดงยังไงภายใต้ช่องว่างใต้ถุนโบสถ์อย่างนี้ นี่เรื่องใหญ่มาก เพราะว่าถ้าเกิดจะวางให้มันเกิดคุณค่าระหว่างรูปทรงกับช่องว่างแล้วก็เนื้อหาสาระที่จะต้องค่อยๆดูแล้วมันเห็นต่อเนื่องกันยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แต่ว่าพูดอะไรก็เป็นเรื่องใหญ่หมดเดี๋ยวก็จะหาว่าเรื่องที่มึงทำไม่มีเรื่องเล็กเลยเหรอ ก็ใช่มั้ง แต่ว่า มันก็ต้องทำนั่นแหละ ทีนี้ว่าส่วนที่ว่า งานพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์จัดแสดงที่มาของตัวอาคารที่ใช้คำว่าที่มาของตัวอาคารอุโบสถเพราะว่าเราไม่สามารถจะพูดว่าเป็นพิพิธภัณฑ์งานต้นแบบไม่ใช่ เพราะว่าที่มานี่มันกว้างกว่าต้นแบบ ใช่ไหมฮะมันรวมไปถึงงานที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆมันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลซะด้วยซ้ำ ว่ามันเกี่ยวข้องกับใครยังไงบ้างเพราะฉะนั้นสื่อต่างๆในการที่จะนำเสนอให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เฉพาะทางนี้เนี่ย มันมีทั้งงานต้นแบบที่เป็นงานจริงๆก็มีงานเอกสารนู่นนี่เยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะเพราะนั้นเวลาเรา วางแผนว่า เราจะเป็นที่จัดแสดง ที่มาของตัวอาคารที่เป็นงานต้นแบบและงานที่เกี่ยวเนื่องต่างๆเนี่ย มันจะต้องแล้วตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ต้นแบบต่างๆมันมีอยู่ลักษณะ ไหนบ้างใหญ่เล็กยังไงเป็นวัสดุอะไรบางอันมันเป็นวัสดุถาวรบางอันเป็นวัสดุชั่วคราว วัสดุชั่วคราวก็มีในอย่างพลาสเตอร์เนี่ย มันก็ต้องคิดอ่านไปว่าเราต้องหาพื้นที่หรือบางทีต้องตัดให้เป็นชิ้นไม่งั้นเข้าไปจัดแสดงไม่ได้ อย่างเช่นต้นแบบพระพุทธรูปเราไม่สามารถยกขึ้นไปตั้งทั้งองค์นะถึงเอาเข้าไปได้ก็ไม่ควรเพราะมันจะกลายเป็นอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวคนก็เข้าไปไหว้ดิแต่ความหมายนี่ไม่ใช่ไง ไม่ใช่ที่บูชานี่ เราก็ต้องตัดชิ้นส่วนไปจัดแสดงตั้งเป็นแท่นเป็นอะไร